ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง POJJI SAY นะครับวันนี้ได้รับเกียรติอย่างสูงเลยสำหรับช่อง
ครับ
POJJI SAY นะครับได้โค้ชจุนอนุรักษ์ศรีเกิดมาเป็นแขกรับเชิญคนแรกของช่อง POJJI SAY ด้วยนะฮะ
ครับผม
ขอต้อนรับโค้ชจุนเข้าสู่ช่อง POJJI SAY นะครับคืออย่างนี้ครับหลายครั้งเนี่ยที่เราเป็นแฟนบอลกันเนาะเราก็ดูฟุตบอลกันทั่วไป
ครับ อือฮึ ครับ
ปรากฏว่าทีมที่ประสบความสำเร็จจะมีโค้ชที่เก่งแต่ในหลายๆ
อืม ครับ
ครั้งโค้ชที่เก่งถ้าเรามองย้อนกลับไปตอนที่เขาเป็นนักเตะ
อืม
กลับไม่รุ่ง
ครับ
มันก็เลยมีคำถามมากมายว่าเฮ้ยทำไมโค้ชที่เก่งแต่ตอนเป็นนักเตะกลับไม่รุ่งไม่เก่งแต่ไม่ใช่โค้ชจุนนะโค้ชจุนเก่งทั้งโค้ช
อือฮึ ครับ อืม ครับ อ๋อไม่
แล้วก็เป็นนักเตะ
ครับ
<laughs> ผมก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยประเด็นนี้น่าสนใจถ้าจะมาพูดคนเดียวโดยตรงมันก็อาจจะดูแปลกๆ
ครับ ครับ
ก็เลยต้องเชิญโค้ชจุนมาช่วยคุยถึงประเด็นนี้หน่อย
ได้ครับ
ว่านักเตะที่เก่งแต่กลับเป็นโค้ชไม่เก่งแต่ถ้าโค้ชเก่งทำไมกลับเป็นนักเตะที่ไม่เก่ง
อือฮึ อืม
ตรงเนี้ยประเด็นเนี้ยโค้ชเห็นด้วยมากน้อยแค่ไหนครับ
คือถ้าตั้งคำถามว่าโค้ชเองตอนสมัยเป็นผู้เล่นเนี่ย
อืม
คุณภาพในการเล่นมันมีอุปสรรคหลายอย่าง
ครับ
นะไม่ว่าเป็นเรื่องของการที่อยู่กับทีมอะไรนะการสร้างผลงานในตำแหน่งที่ได้รับโอกาสในการเล่น
อืม
และแม้กระทั่งว่าอาการบาดเจ็บบางคนก็อาจจะเลิกเร็วจนรู้สึกว่าสร้างชื่อเสียงตัวเองไม่ต่อเนื่องนะชื่อเสียงก็หายไปแต่ว่าพอมาผันตัวเป็นโค้ชก็มีคุณภาพได้
ครับ อืม
มันมีปัจจัยหลายอย่างที่บอกว่าตำแหน่งการเล่นเขาได้เล่นแล้วทำผลงานกับสโมสรได้ดีขนาดไหนอยู่การจัดการของสโมสรได้ดีไหมยกระดับหรือว่าจนเขาเองเขาท้อถอยตัดสินใจผันตัวเองเลิกเล่นเลย
อืม ครับ
ทั้งที่เขายังสามารถจะต่อยอดได้
อืม
แม้กระทั่งมูริโญ่เองนะอันเชลอตติเองเราก็เห็นนะนาเกสมันอย่างเงี้ย
ครับ เยอร์เก้นคล็อป
ภาพ เจนครอปอย่างเงี้ย
อืม
ทั้ง4โค้ชเนี่ยโอ้เป็นโค้ชที่มีความคุณภาพเลยแต่ทำไมตอนเป็นผู้เล่นเองเขาไม่สามารถที่จะมีชื่อเสียงยาวๆเหมือนเซดินซีดานอะไรอย่างงี้ได้
ครับ อืม
นะองค์ประกอบเองแล้วก็สิ่งที่พี่บอกปัจจัยหลายอย่าง
แล้วมันเป็นไปได้ไหมในเมื่อความฝันของโค้ชเนี่ยตอนเป็นนักเตะมันก็อยากมาเป็นนักเตะฟุตบอลอาชีพนั่นแหละแต่กลายเป็นว่าพอเป็นนักฟุตบอลอาชีพมันไม่ประสบความสำเร็จมันไม่โด่งดัง
ครับ อือฮึ ครับ อือฮึ ครับ
สุดท้ายมันดูกลายเป็นปมด้อยเล็กๆไหมที่ทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยากจะมีชื่อเสียงในวงการฟุตบอลแต่ในเมื่อเป็นนักฟุตบอลไม่ได้ก็ไปต่อยอดเป็นโค้ชแทนแล้วกัน
อือฮึ คือศาสตร์ฟุตบอลอ่ะบางครั้งมันไม่มีใครเดินไปถึงเส้นชัยตลอดเวลามันก็จะเป็นลักษณะว่าโอเคเขาผันตัวเองมาแล้วมาเรียนรู้ทางความเป็นโค้ชการอบรมแล้วการได้เขาเรียกว่ารากหญ้าในพื้นฐานในการกับฟุตบอลมาแล้วแล้วมาต่อยอดในเรื่องของการใส่เทคนิคแท็กติกเข้าไปรวมกันแล้วก็ได้อบรมแล้วก็ได้เขาเรียกว่าศาสตร์วิชาที่ตัวเองต้องการให้แนวทางของฟุตบอลเป็นยังไงเอาตรงนั้นเข้าไปใส่ในฟุตบอลที่กับโค้ชด้วย
ครับ อืม อืม ครับ อืม ครับ อืม
แล้วก็เรียนรู้กับสิ่งหนึ่งที่เขาสะสมประสบการณ์มา
ครับ
ความเป็นโค้ชมันจะมีทั้งประสบการณ์ที่มีแล้วก็การอบรมที่ผ่านหลักสูตรต่างๆแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ตามมาคือผลงานของน้องๆที่นักฟุตบอลในทีมที่ทำงานร่วมกันมันมีเขาเรียกว่าปัจจัยของโค้ชหนึ่งคนเนี่ยมันมีหลายๆอย่างที่แต่ละคนแตกต่างกัน
อือฮึ ครับ อืม แล้วมีอะไรบ้างครับปัจจัยในการที่ต้องเป็นโค้ชแต่ต่อยอดจากนักเตะมาเป็นโค้ชเนี่ยต้องทำยังไงบ้าง
อือฮึ โอเคมันเป็นงานที่เขาเรียกว่าต้องรักในความเป็นฟุตบอลก่อน
อืม
นะครับแล้วก็อยู่กับมันแล้วเข้าใจมันอย่างถ่องแท้ก่อนจะไปถ่ายทอดแล้วก็มีพื้นฐานเทคนิคเฉพาะตัวที่สามารถที่จะถ่ายทอดหรือว่าแก้ไขสถานการณ์ที่นักเตะหนึ่งคนต้องการอะไรจากเราเรียนรู้แล้วก็มีใบ
ครับ อืม อืม
syndicate ใบอบรมเนี่ยแหละ
ครับ
มันจะมีหลักสูตรทั้งยุโรป license แล้วก็ AFC license ภาพพวกนี้จะบอกก่อนว่าบทสุดท้ายมันก็จะมีเขาเรียกว่าคุณสมบัติของโค้ชนะโค้ชคนนี้จะเก่งในเรื่องของ
ครับ อืม อืม
training ground ก็คือภาคพื้นฝึกเก่งแล้วก็บางคนก็เก่งในเรื่องแท็กติกเกมนะเข้าใจแท็กติกระบบต่างๆบางคนก็เก่งในเรื่องของ
ครับ
analyze
อืม
นะเรียนรู้คู่แข่งเจาะลึกระบบการเล่นของแต่ละทีมได้ยังไงบางคนก็เก่งในเรื่อง fitness coach
ครับ
บทสุดท้ายบางคนมีหลายอย่างรวมกันในตัวก็ได้นะองค์ประกอบพวกนี้มันจะทำให้ส่วนหนึ่งในการเป็นโค้ชที่พัฒนาไปข้างหน้า
อืม เท่ากับว่าโค้ชจุ่นที่อธิบายมาเมื่อกี้และก็ที่เราคุยกันหลังไมค์บ่อยครั้งโค้ชจุ่นจะบอกเสมอว่าอาชีพโค้ช
อืม อืม
เราจะต้องเหมือนเสียสละเวลาของครอบครัวทิ้งไป
อืม
แทนที่เราจะไปดูแลบริหารครอบครัวได้มีเวลาที่มากกว่านี้
ครับ
แบบ 100% หรือ 90%
อืม
กลายเป็นว่าหน้าที่โค้ชจะต้องมาบริหารดูแลนักฟุตบอล
อืม
รวมถึงบริหารจัดการด้านอื่นๆอีกอย่างที่โค้ชจุ่นพูดไปเมื่อกี้
ครับ
แปลว่าการที่จะมาเป็นโค้ชเนี่ยมันต้องมีใจรักมากๆที่อยากจะก้าวขึ้นมาเป็นก่อนถูกไหม
ใช่พอคำพูดหนึ่งอะที่บอกว่าหัวจิตหัวใจอะมันมุ่งมั่นพอมันมุ่งมั่นเสร็จมันต้องเตรียมงานเตรียมงานเสร็จต้องมีทีมงานมีทีมงานเสร็จก็ต้องมีนักฟุตบอลในทีม
ครับ
มีทีมงานที่เราเป็นหัวหน้าผู้สอนที่ต้องดูแล
อืม
มีทีมผู้บริหารที่เราต้องทำงานควบคู่
ครับ
มีหลักการบริหารที่ต้องไปแนวทางเดียวกับนโยบายของสโมสร
อืม
แล้วบทสุดท้ายมันก็ต้องมีการแข่งขันที่ต้องสัมฤทธิ์ผลตามเป้าหมายของสโมสร
อืม
แล้วบทสุดท้ายอีกมันก็ต้องมีการที่ทำงานร่วมกับแฟนบอลแล้วก็สื่อที่จะต้องเดินควบคู่กันไป
ครับ อืม อืม
องค์ประกอบพวกนี้มันจะทำให้โค้ชไม่ใช่แค่ฝึกซ้อมโค้ชไม่ใช่แค่ลงการแข่งขัน
ครับ
โค้ชต้องเป็นการทุกอย่างในเรื่องของ1วันชีวิตของโค้ชมันแขวนบนเส้นได้
ครับ
บางทีมจะอยู่โอ้โหเมื่อไหร่ผลงานของ culture สโมสรเขาทำไว้อย่างดีมันจะต้องบรรทัดฐานที่สูงขึ้น
อืม
การแข่งขันตัวเองไม่พอแข่งขันกับคู่แข่งแข่งขันกับแก้ปัญหาต่างๆในทีม
อืมเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะบอกว่านักเตะไม่ได้ประสบความสำเร็จแล้วเป็นปมด้อยเพื่อมาเป็นโค้ช
ไม่ใช่
ไม่ใช่คำตอบ
ไม่ใช่
100% เต็มแปลว่าเขาอาจจะต้องรู้สึกว่าชอบอ่ะแน่นอนการเป็นโค้ชมันต้องชื่นชอบการบริหารก่อน
ถูกครับ ครับ
ถูกไหมต้องชอบต้องการหรือเรียนรู้เพิ่มเติม
เรียนรู้ ถูก
แต่พื้นฐานต้องชอบแหละในการบริหารคน
ครับ
ต้องรู้จักนิสัยต้องมีจิตวิทยาที่ดี
ถูก
มีการสื่อสารที่ดีเพราะว่าถ้าโค้ชที่เก่งจริงๆเนี่ย
ครับ อือฮึ
มักจะมีการสื่อสารที่ดีควบคู่ไปด้วยเขาต้องการอะไรจากนักเตะคนนี้
อืม
เขาจะต้องบอก
ครับ
และนักเตะคนนั้นต้องเข้าใจเพื่อจะได้ทำในสิ่งที่ฉันต้องการและจะสู่นำไปสู่เป้าหมายที่ประสบความสำเร็จ
ครับ ความต้องการของทีม ครับ
แล้วตอนที่โค้ชจุ่นยังเป็นนักฟุตบอลอยู่เนี่ย
อือฮึ
มีโค้ชคนไหนที่เคยคุมโค้ชจุ่นเนี่ยแล้วบอกว่าโค้ชจุ่นมีแววเป็นโค้ชบ้างไหม
ไม่มีเลยแต่ด้วยความที่ตอนสมัยเราเล่นเราจะได้รับความไว้ใจในความเป็น
ไม่มีเลย
กัปตันทีม
อ๋อมีความเป็นผู้นำ
มันก็ มีความเป็นผู้นำหนึ่งวุฒิภาวะเราแล้วก็การวางตัวในทีม
อืม ครับ
แล้วก็ในตำแหน่งการเล่นเราค่อนข้างที่จะต้องได้รับโอกาสในเรื่องของเราเล่นกองกลางเราก็จะรู้สึกว่าเอ้ยสิ่งที่มันได้รับคือมันต้องรุกและรับเราต้องมีวินัยในตัวเราเอง
ครับ อือฮึ ครับ
พอเรามีวินัยความน่าเชื่อถือคนรอบข้างก็จะทำให้เรารู้สึกว่าเป็นที่ยอมรับได้
อืม
นะบทสุดท้ายความเป็นโค้ชมันต้องได้รับความยอมรับเพื่อไปให้รับหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่เป็นหัวเรือเพื่อนำพาทีมเดินไปทางไหน
ครับ อืมอืม ครับ อืมแล้วโค้ชจุ่นตอนที่ใกล้จะแขวนสตั๊ดหรือจะเลิกเล่นฟุตบอลอ่ะเคยแบบถูกคิดไหมว่าแบบฉันอยากจะเป็นโค้ชต่อจริงๆจริงๆมีความคิดนี้ตั้งแต่แรกหรือมันเกิดอะไรขึ้นทำให้กลายมาเป็นโค้ชจุ่นในปัจจุบันได้
ครับ คือช่วงเวลาที่เราเล่นอ่ะเราอาจจะรู้สึกว่าไม่ประทับใจกับการที่เราในเรื่องของแบบฝึกการเตรียมพร้อมของการฝึกซ้อมของโค้ชที่สอนเรามาอะไรเงี้ยเราแค่ครูพักรักจำ
ครับ อืม อืม
นะเราอาจจะไม่ลึกซึ้งเพราะว่าตอนนั้นเราโฟกัสกับการเล่นเราโฟกัสกับหน้าที่ของเราในช่วงเวลาที่มาฝึกซ้อมแล้วหลังฝึกซ้อมเราควรจะเตรียมตัวร่างกายในวันแข่งขันยังไงเราคิดแค่นั้นเราไม่คิดถึงแผนหรืออะไรมากมาย
ครับ อืม อืม
บทสุดท้ายเราพอวันหนึ่งเลิกเล่นเนี่ยเราก็ตั้งคำถามว่าเฮ้ยไปเป็นโค้ชนักบอลตั้งหลักตั้งกลวยถึงเวลามาเลี้ยงมงทรงแล้วก็ยิงประตูแบ่งข้างมันก็มีแค่นี้ฟุตบอลมีแค่นี้จริงๆหรออะไรเงี้ยเราไม่รู้ศาสตร์ของฟุตบอลจริงๆยาวๆไม่มีใครเคยสอนเราวันหนึ่งฟุตบอลมันเปลี่ยนไปมันมี
ครับ อืม อืม ครับอืม
fitness test มี fitness coach มีนักกายภาพมีทีมงานที่คอยเตรียมเสื้อผ้าอุปกรณ์มีทีมทุกอย่างมันมีโครงสร้างที่ยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆพอเราเล่นฟุตบอลในระดับรากหญ้าจนวันหนึ่งเราไปทีมชาติเราอยู่สโมสรที่เป็นอาชีพมันมีทุกอย่างที่เปลี่ยนแปลงทำให้เรารู้สึกว่าฟุตบอลไม่ใช่แค่นี้
ครับ อืม
การเป็นโค้ชมันจะต้องดูแลอะไรได้แล้วการเป็นโค้ชมันต้องเตรียมพร้อมก่อนการฝึกซ้อมวันหนึ่งเรามาซ้อมเราได้อะไร
ครับ อืม อืม
บทสุดท้ายตอนเราเป็นนักฟุตบอลน่ะเราเลยไม่อยากจะเป็นโค้ชเพราะเรารู้สึกว่า
อืม
เราไม่อยากจะไปรับผิดชอบใคร
ครับแล้วกลายมาเป็นโค้ชจุ่นได้ไง
ก็จริงๆพอลงมาได้ศึกษาแล้วก็เรารู้สึกว่าเรารักมันเราไม่อยากห่างจากฟุตบอลพอวันหนึ่งเราไม่ได้เหยียบสนามบอลรู้สึกว่าเฮ้ยกลิ่นไอหญ้าที่มันทำให้เรารู้สึกว่าหัวใจวันที่เราประกาศเลิกเล่นเองเนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องจบกับชีวิตฟุตบอลไปแล้วเหรอ
ครับ คิดถึง อืม ครับ
แต่พอมาเป็นโค้ชมันก็ยังอยู่ในแวดวงได้อยู่ในแคมป์ได้กินข้าวพร้อมกันอะไรเงี้ยบรรยากาศมันทำให้เรารู้สึกว่าเรายังเป็นนักเตะอยู่คนหนึ่งอะไรเงี้ย
อืม อืมอืมอืม อ่าอ่าอ่านั่นแหละคือหนึ่งในประเด็นที่ผมคิดขึ้นมาว่าด้วยความที่แบบเป็นนักบอลน่ะ
อืม อืม
มันตอนเป็นนักบอลเนี่ยอย่างคาร์โลอันเชลอตติโชเซ่มูรินโญ่หรือเยอร์เกนคล็อปเนี่ยมันเป็นนักบอลมันไม่ได้มีคนรู้จักมันเลยรู้สึกแบบฉันยังอยากคลุกคลีกับฟุตบอลเพื่อนำความสำเร็จเกี่ยวกับฟุตบอลอะไรสักอย่างหนึ่งเข้ามาสานต่อทั้งที่ไม่ใช่นักเตะแต่เป็นโค้ชที่ประสบความสำเร็จแทนอันนี้คือจุดมุ่งหมายหนึ่งเหมือนกันได้ใช่ไหม
อืม อืม ใช่ เป็นส่วนหนึ่ง จำภาพวันที่มาดริดเองได้แชมป์แล้วแอนเชลอตติเต้นกับนักบอล
อ่าครับ
นึกถึงภาพว่าตอนเขาเป็นนักบอลเขาคงอารมณ์เนี้ยเขาได้ปลดปล่อยไอ้จินตนาการที่เห็นว่าความสุขุมที่ยืนใส่สูทแล้วอะไรเงี้ยแล้วมันเยือกเย็นแต่พอตอนนะย้อนกลับไปภาพนั้นจะเป็นตอนสมัยเขาเป็นผู้เล่นเขาคงจะเป็นคนที่
อ่า อ่า ครับ
enjoy สนุกสนานกับการเล่น
อื
ภาพนี้จำไว้เลยว่านักฟุตบอลเองหรือโค้ชเองหลายๆคนเขามีความสุขกับการที่ได้อยู่ในทีม
ม ครับ
ถึงแม้ผลแข่งขันมันอาจจะทำให้เขาเป็นคนที่เจ็บปวดที่สุดในวันที่พ่ายแพ้
อืม อืม
แต่วันหนึ่งที่มันสำเร็จเขาคือส่วนหนึ่งที่รู้สึกว่าเขาเสียสละแล้วมาถึงตรงนี้มันคือความยิ่งใหญ่
อืมอ่ะอีกคำถามหนึ่งอยากรู้ว่าสมมุติผมเนี่ยไม่ได้เป็นนักฟุตบอลอาชีพ
อือฮึ ครับ
แต่ความฝันในวัยเด็กอ่ะอยากเป็นนักฟุตบอลแต่โอเคด้วยอายุอานาม
อืม ครับ
มันไม่ได้ละ
ครับ
ผมเนี่ยในฐานะที่ไม่เคยเป็นนักฟุตบอลแต่ชอบ
อืม ครับ
สามารถไปเป็นโค้ชได้ไหม
ได้ก็คำเดียวแหละทำไมเราถึงมาเล่นฟุตบอลเพราะเราชอบเรารักมันเมื่อเรารักมันเราก็หาสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราจะทำไงให้เรางานที่เรารักมาต่อยอดยังไง
อืม ครับ
ในสิ่งหนึ่งเรามีทักษะพื้นฐานพอเรามีพื้นฐานที่ดีฟุตบอลถ้าเราจะไปสอนใครสักคนเรารู้สึกเราเรียนรู้จากพื้นฐานที่ดีแล้วเราจะทำให้เขามีพื้นฐานต่อยอดได้นั่นคือการถ่ายทอดความเป็นโค้ชมันอยู่ในตัวแล้ว
อืม ครับ
เราเรียนรู้เราจะไปทางด้านไหนในเรื่องของโอเคอบรมมันก็มีขั้นตอนในการอบรม C license B license A license Pro license
อือฮึ อือฮึ
ถ้าเราตรงนี้ได้ปุ๊บวันหนึ่งเราก็สามารถที่จะเอากระบวนการพวกนี้มาถ่ายทอดต่อมันมีขั้นตอนในการทำ
ครับ อืม
แล้วบทสุดท้ายตอนหนึ่งเราไปทำทีมแล้วก็เรียนรู้กับโครงสร้างสโมสรแล้วเรียนรู้จากนักเตะหลายๆคนจะทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยนักเตะหนึ่งคนทำให้โค้ชกับนักเตะมันเหมือนการสอนกันเขาจะถ่ายทอดหรือ
อืม อืม ครับ
feedback กลับมาหาเราทำให้เราพัฒนาในเรื่องของจินตนาการการเล่น
อ่าหมายถึงว่านักเตะก็สามารถสอนโค้ชได้เหมือนกัน
ใช่ ใช่เขาจะบอกแนวทาง guideline เขาทำไมเขาชอบอย่างนี้
อืม อืม
อะไรที่เขาชอบอย่างนี้แล้วคนรอบข้างจะเรียนรู้จากคนเก่งไอ้คนเก่งก็จะถ่ายทอดต่อว่าสโมสรจะยิ่งใหญ่ต้องมีซูเปอร์สตาร์ซูเปอร์สตาร์ก็ทำให้ทีมมันเจริญ
ครับ อ่า
โค้ชก็จะได้อานิสงส์ตรงนี้
ครับ
ถ้าทำงานร่วมกันได้ทีม
อืม
ยอมรับกับในแนวทางและระบบการแข่งขันที่ support กับวิธีการเล่นโอ้ทุกอย่างมันเดินด้วยกันด้วยความเชื่อใจกัน
ครับ อ่า ครับ
นี่แหละสำคัญสุด
นี่ก็คือบทสรุปนะคือโค้ชบอกว่าโค้ชเก่งเนี่ยถึงแม้จะเป็นนักเตะไม่รุ่งก็ไม่ได้เกี่ยวกันเพราะว่ามันก็อยู่ที่จังหวะจะโคนของชีวิตนั่นแหละว่าคนเราเนี่ยอาจจะมีความฝัน
อือฮึ อืม
ที่อยากจะประสบความสำเร็จอย่างหนึ่งแต่สุดท้ายมันอาจจะทำไม่ได้
ครับ อืม
ก็เลยอาจจะต่อยอดจากอาชีพที่ใกล้เคียงจากเดิม
ครับ
แล้วก็ประสบความสำเร็จแทน
ถูกครับ
ก็คือสรุปคือไม่ได้เกี่ยวข้องกันมันอยู่แค่จังหวะชีวิตว่าคุณอาจจะเป็นคนที่บริหารได้เก่ง
อือฮึ อืม
มีจิตวิทยาที่ดีกว่า
ถูก
ที่จะใช้เท้าหรือฝีเท้าในสนามแค่นั้นเอง
ใช่ครับ
โอเคครับนี่คือทั้งหมดทั้งมวลของคอนเทนต์ EP นี้นะขอบคุณโค้ชจุนอนุรักษ์ศรีเกิดด้วยครับเดี๋ยวผมคุยกับโค้ชจุน
ครับผม
EP นี้แล้วเนี่ยรู้สึกว่าอยากรู้ประวัติโค้ชจุนมากขึ้นละ
ครับผม
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสและโค้ชจุนว่างมีเวลา
ได้ครับ
เดี๋ยวเรียนเชิญอีกครั้ง
ยินดีครับ
แล้วเดี๋ยวมาคุยประวัติโค้ชจุนกันหน่อยดีกว่าว่า
ได้ครับ
ตั้งแต่จุดเริ่มต้นความฝันเนี่ยเป็นนักฟุตบอลอยากเป็นนักฟุตบอลตั้งแต่แรกเลยหรือเปล่า
อืม อืม
หรือความฝันจริงๆคืออะไร
ครับ
แล้วสุดท้ายมาเป็นนักฟุตบอลและโค้ช
ได้ครับ
ชื่อเสียงโด่งดังอย่างนี้ได้ยังไงโอเค
ยิน
วันนี้ขอบคุณโค้ชจุนมากนะครับ
ครับผม
และใครที่ดูคลิปนี้อยู่ชื่นชอบและอยากให้โค้ชจุนกลับมาเป็นแขกอีกครั้งนะช่วยกันแชร์เยอะๆช่วยกันกดดูเยอะๆแล้วก็กด Subscribe ช่อง POJJI SAY ให้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมช่อง POJJI SAY ยังมีอีก2ช่องทางให้ติดตามนั่นคือทาง TikTok แล้วก็ Facebook Fanpage นะครับชื่อเดียวกันคือ POJJI SAY พบกันใหม่คลิปหน้าครับได้ลาก่อนสวัสดีครับ